โอ้โหสำหรับคนรักครอบครัวนะครับ สายออฟโรดไปกันได้ทั้งบ้านคันนี้ <coughs> Isuzu Adventure นะ Adventure ตัวนี้ตัว Top ซะด้วยสี two-tone ยกสูงนะครับ เกียร์ออโต้ด้วยนะคุณ คันนี้รถอยู่นครปฐมเรียกว่าเป็นหนึ่งในของดีนครปฐมเลยนะ รถนครปฐมนี่ผมเจอหลายคันนะ ทั้งลูกและดีนะครับผมคันนี้เป็นรถ กระบะเครื่องดีเซลนะ น่าจะเป็นขับ 4 ด้วยตัวนี้ตัว Top แน่นอนสีเขียวทองนะครับ มี rack หลังคา ได้เกียร์ออโต้จะไม่ใช่ตัว Top ได้ไงตัว Top ขับ2เหรอตัว Top ขับ 2 รุ่นนี้ไม่มียกนะ เดี๋ยวมาดูกัน คุณดูภาพภายในดิ จะบอกว่ามันรถช้ำผมก็ไม่เชื่อนะ เพราะว่าเขาก็ นี่มันไม่ใช่ดูแค่เบาะนะ มันดูแผงข้างประตูด้วยนะแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะ จะทำความสะอาดอะไรก็แล้วแต่แหละรถมันโอ้เข้าขั้นงามนะครับ คุณเดี๋ยวคุณเห็นราคานะ ผมว่าอย่างน้อยๆคุณต้องขอเจอรถเขาก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจกันเลยผมว่านะ คันนี้เกียร์ออโต้แอดเวนเจอร์นะครับ ตัว Top แน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวจะดูรอบๆนี่ข้างหลัง ที่ห้อยล้อนะครับ เป็นแบบเปิดออกมาได้ ประตูหลังประตูยกนะ ล้ออะไรอ่ะสภาพเรียกว่าพร้อมใช้งานนะ เดี๋ยวเกียร์ออโต้จริงไหมเกียร์ออโต้จริงครับ เห็นเขา นี่เครื่องเดิมเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องเดิมเกียร์ออโต้ตัวนี้ 3,000 ซีซีนะ 3,000 ซีซีเอ๊ะ ผมจำไม่ได้ว่า Isuzu รุ่นนี้ขับ 4 <coughs> มันเป็นสวิตช์กดปุ่มนะ รู้สึกมันไม่มีเกียร์ มันไม่มีเกียร์อีกชุดหนึ่งสำหรับขับ 4 นะ ผมเชื่อว่าคันนี้ยังเป็นขับ 4 อยู่นะ แต่ก็ ไม่แม่นเท่าไหร่นะครับ เนี่ย ปุ่มตรงเนี้ยปุ่มตรงข้างล่างเนี่ย ตรงที่ผมชี้เนี่ยตรงเนี้ย มันจะเป็นปุ่มขับ 4 คิดว่าใช่นะครับ ตัวนี้นะ โอ้หล่อเลย คุ้มตังครับ เดี๋ยวไปดูราคากัน อ้าว ทำไมติดแก๊สอ่ะ สเปคไม่ได้แจ้งไว้ อ้าว ถ้าติดแก๊สก็ต้องเปลี่ยนเครื่องอะสิ แก๊สดีเซลเหรอ โอ้ทางนั้นผมไม่รู้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ดูรูปเสร็จแล้วเราไปดูราคาดีกว่า ถ้ายังสนใจอยู่ก็ติดต่อหาเจ้าของเขาแล้วกันนะ เครื่องเปลี่ยนจริงว่ะ เครื่องเปลี่ยนเหรอ เบสิก เครื่อง J แน่นอน เดี๋ยวดู ทรงนี้เหรอ เครื่อง J อยู่แล้ว แต่เป็น 1J หรือ 2J วะ นะครับ อ้าว ตามนั้นครับ ถ้างั้น เดี๋ยวไปดูราคากันเลยแล้วกันนะ แต่ราคาเขาแจ่มอยู่ครับ ไม่ฝืนกันละ เพราะว่าทำไมไปลงเครื่อง เบนซินเหรอ นี่ครับ Adventure ปี 2000 ไม่บอกสเปคอะไรผมนะครับ 73,000 บาทครับ แต่จากสภาพที่เห็นตอนนี้มีติดแก๊สก็เลยไม่รู้เป็นแก๊สดีเซลหรือแก๊สเบนซิน แต่ดูจากเครื่องบล็อกที่เปลี่ยนแล้วเป็นเครื่องเบนซินแน่นอนนะครับ ถ้าท่านยังชอบยังสนใจ กับรถคันนี้อยู่ติดต่อไปตามลิงก์เลยครับ รถอยู่นครปฐมนะครับนะฮะขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ